สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว WANISA NITMA เลขที่ 41 ค่ะ ศาสนาขงจื๊อมีความสำคัญต่อประชาชนชาวจีน เพราะคำสอนของศาสดาเป็นส่วนสำคัญในการหล่อหลอมให้ชาวจีนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และวางแนวการปฏิบัติที่ดีงามสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ประวัติของศาสดา ศาสนาขงจื๊อเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์โจว ศาสนานี้ตั้งชื่อตามขงจื๊อผู้เป็นศาสดาและผู้เขียนตำรา ขงจื๊อเกิดเมื่อประมาณวันที่ 18 กันยายน ในตระกูลขง หมู่บ้านโจว อำเภอฉางผิง ในรัฐลู่ ปัจจุบันคือมณฑลซานตุง ประเทศจีน เป็นน้องคนสุดท้องในบรรดาพี่น้อง 10 คน บิดาชื่อจูเหลียงโฮ่ มารดาชื่อจินใจ เมื่อขงจื๊ออายุ 3 ขวบ บิดาก็ถึงแก่กรรม มารดาจึงย้ายไปเมืองสือฝู เมืองหลวงของรัฐลู่ ในวัยเด็กขงจื๊อลำบากมาก ต้องช่วยมารดาทำงานหลายอย่าง เพราะครอบครัวฐานะไม่ดี แต่มารดาก็ให้ขงจื๊อได้รับการศึกษาอย่างดี ซึ่งทำให้ขงจื๊อเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาเล่าเรียน และแสวงหาความรู้เรื่อยมา ด้วยความใฝ่ใจในการถ่ายทอดความรู้ ทำให้มีผู้คนมากมายมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของขงจื๊อมากมาย ซึ่งขงจื๊อมีความสุขในการสอนมาก จนอายุได้ 51 ปี จึงเข้ารับราชการในรัฐลู่ ขงจื๊อทำงานด้วยความสามารถและเอาใจใส่ ทำให้รัฐลู่รุ่งเรือง จึงได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเทียบเท่ารัฐมนตรีในปัจจุบัน ผลงานของขงจื๊อทำให้รัฐข้างเคียงไม่พอใจ จึงส่งสาวงามมาให้เจ้าผู้ครองรัฐลุ่มหลงไม่สนใจเอาใจใส่การปกครอง จนขงจื๊อเกิดความท้อใจ จึงลาออกจากราชการและออกเดินทางไปยังรัฐต่างๆ เพื่อเผยแผ่ความคิด พร้อมกับสอนลูกศิษย์เป็นเวลา 13 ปี จึงกลับมาที่รัฐลู่ ขงจื๊อละสังขารขณะอายุ 72 ปี คัมภีร์ ข้อเขียนของขงจื๊อโดยตรงเรียกว่ากิงทั้งห้า 1 อี้กิง 2 ซูกิง 3 ซือกิง 4 ลี่กิง 5 จุนซิว ข้อเขียนที่ศิษย์ของขงจื๊อเรียบเรียงขึ้นเรียกว่า จูหรือตำราทั้งสี่ 1 ต้าซุย 2 จุงยุง 3 ลุนยู 4 เม่งจื๊อ นิกาย นักการศาสนาบางกลุ่มให้ความเห็นว่าศาสนาขงจื๊อไม่มีนิกาย แต่ก็มีหนังสือหลายเล่มให้ข้อสังเกตว่ามีผู้นับถือศาสนาขงจื๊อที่ต่างไปจากเดิม ซึ่งเรียกว่าขงจื๊อใหม่ ในสมัยราชวงศ์ซ่ง โดยรับเอาความคิดเรื่องหยินหยาง รวมทั้งการเซ่นไหว้ของประชาชนตามประเพณีโบราณเข้าไว้ในหลักการ ผู้นับถือศาสนาขงจื๊อใหม่มีข้อปฏิบัติที่แตกต่างจากขงจื๊อเก่าเพียงเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ